จับคนร้ายได้แล้ว แต่คดีควายเนี่ยมึงไม่จับมันไม่ได้เนี่ยนะครับ มึงไม่เชื่อเนี่ย เห็นไหมล่ะ นะครับ ทำไมพวกมึงไม่เชื่อนะครับ ถ้ามึงเชื่อมันนะ กูถามว่ามึงทำไมไม่โอนเงินให้มันนะ ขายบ้านขายช่องพวกมึงอะ โอนให้มันหมด มันเป็นผู้บารมี เกิดชาติหน้ามึงจะได้รวยเหมือนมันนะครับ สวัสดีครับแม่วิไลนะครับนะ ทุกๆ ท่านรอบห้องข้านะครับ แม่วิไลมาแล้วนะครับ ว่า อีนะครับ หัวค่ำแล้วจ้ะ เฮ้ย เนี่ยนะครับนะ โอ้ ใกล้สว่างแล้ว แม่วิไลนอนเมื่อคืนเนี่ยกลับถึงเที่ยงคืนนะครับ มืดตื้อๆ แม่วิไลกลัวผีมากนะครับ กลัวผีหลอกนะครับ ว่า คุณจินวา 9A นะครับ คิดเองได้นะครับ รักสงบ รักพลเป็นเทวดานะครับ ลงมาเกิดนะครับ ลุงพลเป็นเทวดาลงมาเกิดรักสงบนะครับ นะครับ เห็นไหม ใครคิดว่าจำเลยเป็นเทวดาลงมาเกิดนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็โอนเงินโอนทองอะ เอาลูกเอาเมียไปถวายเป็นข้าทาสบริวารกับมันไปเลย มันง่ายดี เห็นไหม แล้วคุณจะได้บุญนะครับ เห็นไหม คุณจะได้บุญนะครับ นะครับ คุณเชื่อเรื่องบุญนี่นะครับ ซื้องูซื้ออะไรเนี่ย เอาไปบริจาคให้มันนะครับ ซื้อนาคไป นาคตัวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เอาไปกองเต็มนั่นนะครับ เห็นไหมน่ะ เอาไปถวายให้มันนะครับ นะครับ มันจะไปยากอะไร มันเป็นเทพเทวดาฟ้าอารักษ์ของมันนะครับ ถ้าใครเชื่อก็นะครับ ขนเงินขนทองไปบริจาคมันแล้วมันจะร่ำจะรวยนะครับ นะครับ ถ้าเชื่ออย่างนั้นก็ขนไป ใครก็ไม่ได้ว่านะครับ เห็นไหม ใครๆ ไม่ได้ว่านะครับ นะ นั่นแหละ คนวิเศษ คนมีบารมีหาอะไรนะครับ เห็นไหม ยังมีหมายมาลงตัวเองได้เนี่ย หมายจับลงตัวเองได้ มันวิเศษตรงไหนล่ะครับ ลุงมงคลเนี่ยวิเศษกว่า เห็นไหมล่ะ วิเศษกว่ามันตั้งเยอะเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ เจ้าบ่ได้อู้ละลุงมงคลนะครับ เจ้าบ่ได้อู้ละนะครับ จำเลยมันนั่น ทุรนทุรายมาตั้งเกิดเทวดาเหี้ยอะไรนะครับนะ เห็นไหมล่ะ ทุกวันนี้มันเทวดาหาเหวอะไรที่ไหนนะครับ เทวดาอะไรนะ ก็ขอเงินเขากินอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ คนวิเศษวิโสเนี่ยเขาตั้งนะ ก็มึงไปขอทำไม ขอสมทบทุนทำไมน่ะนะครับ ขอสมทบทุนทำไมนะครับ ไม่ต้องขอนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เอามาให้ ถ้ามึงเป็นเทวดานะครับ จะสร้างนั่นสร้างนี่นะครับ เห็นไหม มึงก็เริ่มทำไปเลยนะครับ มึงไม่ต้องไปขอมันนะครับ ถ้ามันมีบารมีจริง เป็นเทวดาจริง คนอื่นเขาก็จะได้เห็นนะครับ มันใช่ค่ะนะครับ เป็นไปได้มันนะครับนะ นะครับ ส่ายตูดเด็กๆ อย่างนั้นนะครับ เดินส่ายตูดอย่างเงี้ย มันจะเป็นเทวดาหาเหวอะไรนะ ก็เป็นตุ๊ดแต่ไม่ว่านะครับ นะครับ ไม่ใช่ค่ะ ขายแล้วก็ส่งเงินไปให้เยอะๆ นะครับ นะครับ โอ้ อาเมนนะครับ อีดกับหมู่เขา <laughs> ใก้เงานะครับ ใก้ละนะครับ ลุงๆ คืนนี้นะครับ โอ้ มีออร่านะครับ เอาแสงออกในตัวนะครับเนาะ ตัวจอโทรศัพท์มันมัวมั้งนะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยว นะครับ ดีแล้วนะครับ นะครับ จอมันอาจจะ หน้ากล้องมันอาจจะมัวแต่ดีแล้วนะครับ เทวดาไม่มีฝาบ้านส้วม มันมีประตูอิ้วนะครับ เวลานั่งขี้ทีนึงเนี่ย เห็นไหมน่ะ นะครับ หามห้อยโตงตางอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เขาโจรมันไม่โจรหรอก มันเอาเงินไปให้เมียมันหมดนะครับ ลูบเบาๆ ลุง <laughs> นะครับ นะว่า เทวดาถ้าจะบ้อง อาจจะมีส่วนนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับนะ เห็นไหม เกิดเป็นคนเหมือนกันแท้ๆ แต่มึงไปสรรเสริญเยินยอมันวิเศษกว่ามึงเนี่ยนะครับ นะครับ ไอ้จำเลยมันไม่ได้วิเศษกว่ามึงเลยนะครับ แต่มึงไปยกมันสรรเสริญเยินยอมันเนี่ยนะครับ มันวิเศษตัวตรงไหนกว่ามึงนะครับ อยากจะไปถามนะครับ ไอ้แชมป์นะครับนะ นะครับ ถามว่ามึงกับไอ้จำเลยเนี่ย ไอ้จำเลยมันวิเศษกว่ามึงใช่ไหมนะครับ มึงไปเห็นมันจะวิเศษกว่ามึงตรงไหนนะครับ ไอ้ห่านี่เกิดมาเสียชาติเกิดไปสรรเสริญเยินยอคนอื่นนะครับ เห็นไหม แล้วดรอปตัวเองลงมาเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติมึงไม่เจริญหรอกครับ เห็นคนอื่นนะครับ วิเศษกว่าเนี่ยนะครับนะ นะครับ จะไปมองคนอื่นวิเศษกว่าได้ยังไงล่ะครับ คนเราเนี่ยนะครับ เกิดมามีสองมือสองตีน มีจมูกรูจมูกสองรูเหมือนกันนะครับ มันจะวิเศษกว่ามึงตรงไหนล่ะนะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้ามึงนอนหลับ มันนอนหลับมันนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ มันไปไหนก็ไม่ได้ เห็นไหม มันก็หาเงินไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันต้องอาศัยคนโง่ๆ นะ โอนให้มันนะครับ เห็นไหมล่ะ อันตรงนั้นเขามาเลยไม่เรียกว่าผู้วิเศษนะครับ เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าผู้วิเศษ มันมีควายเข้ามาหามันเองนะครับ เห็นไหม เขาเรียกว่าควายนะครับ มีคนโง่มาเองอะนะครับ นั่นแหละครับ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับ นะ นะครับ ไอ้บัมซ่า